สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแรกช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ตอนนี้อิหล่ามาแล้วครับ อิหล่ามาแล้ว
วันนี้ไม่มีค่ะแม่ จ้าแม่เดี๋ยวหนูถ่ายให้จ้าแม่ยืนเลยค่ะแม่
สแกนมือจ้ะสแกนนิ้วมือป้า
แม่เชิญเลยค่ะ
จ้าจ้า
อิหล่ามาแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี กลับมาต่อแถวถ่ายรูปก็เลยเป็นประเพณีเลยบัดนี่เอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วสุดท้ายท่านี่เห็นเวทีน้ำงามพักเลย
เซ็นให้ได้ค่ะแม่รอแป๊บนึงค่ะแม่เข้ากล้องเลยค่ะกล้องไม่รู้ค่ะเซ็นค่ะวิดีโอใช่ไหมคะ
อะไรนะ ทอดได้พ่อแม่อ้วนแม่ใหญ่เอาเอาแม่อ้วนแม่ใหญ่
เมื่อเขาแถวเลี้ยงแถวใส่ไล่คือไปกดบัตรคนจนถึงเออบัตรคนเลยนะไปกดเงินบัตรดิจิตอลสิ
เจ้าเจ้าอย่าว่ามีบ่สวนสวนเจ้าอยู่สวนไปนอนน้ำน่ะเจ้าไปแข่งไปพันหาไว้ก็
เดี๋ยวหนูว่าเซ็นหนูขออนุญาตเซ็นด้านหน้าเวทีดีกว่านะคะ เพราะว่าจะได้กระชับเวลา
แล้วท้ายก็ต่อแถวอีกครับ ต่อแถวคือลงท่านนี่ก็ได้ดอกคือวนสองรอบสามรอบรถเอาเปลี่ยนมุมสันพี่น้องของเขามันบ่ชัดปานใดเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
ซื้อตัวได้กระถือรวดซื้อรวด
เออตั้งไว้ก็ได้มันไม่ได้หายเออวางไว้ข้างบนก็ได้จ้ะมันไม่ได้หาย
ให้ที่หมูเซ็นไปแล้วให้ที่ที่หมูด้วยมา
<laughs>
อุ้ยลืม เหลืออีกสองสามคนที่เหลือลูก
สัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
โทรศัพท์ค่ะพ่อ มันย้อนแสงพ่อจะมองไม่เห็น
เอาคนละข้างครับ
พ่อมองกล้องนะจ๊ะ
กลับอีสานแล้วอ่ะ เฮ้ย กลับอีสานแล้ว
คลิปนี้เบิ่งอย่างเดียวนะครับพี่น้อง บ่ค่อยได้เว้านะครับเบิ่งอย่างเดียว <laughs> เบิ่งอีหล่า
ให้เซ็นเลยค่ะ
เซ็นให้หน่อย ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ที่
เสื้อบด เสื้อบดเป็นเมื่อคืน
ทั้ง เอฟ ซี ทั้งยูทูบเบอร์ครับหลายครับ คึกคักอยู่ครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อส่งทีมงานเฮากลับอีสานมื้อสุดท้ายครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ ถ่ายรูปใช่ไหมคะเดินเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ
ตอนทั่ว กรุงเทพปริมณฑลรอบแรก
เอา
ถ่ายรูปกับน้องมาทางนี้ได้เลยนะคะที่เข้าแถวทางนี้มาได้เลยเดินเข้าได้เลย
ไปด้านข้างนะคะ ไม่ไปด้านหลังนะ
ต่อแถวเข้าทางนี้ได้เลยนะคะใครถ่ายรูปกับน้องนะครับ
คุณแม่เชิญเลยค่ะ
สมใจแล้วบัดนี้ ว่าสิเบิ่งยามใดก็บ่ได้เบิ่งสมใจแล้ว
ตัวเล็กตัวน้อย
อะไร
ต่อแถวต่อแถวค่ะต่อแถว
มานี่มานี่
ครับบรรยากาศอีหลาไทยรูปกับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอามาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้มื้อนี้ออนทัวร์กรุงเทพ มื้อสุดท้ายรอบแรกครับ มาส่งทีมงานเฮากลับอีสาน อันนี้บรรยากาศในงานครับคึกคืนคึกคืนคึกคืนคึกคักครับ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้เด้อ ครับ เดี๋ยวให้มันครบอีกอีกจักนาทีหนึ่งก่อน
ถือออกมาเลยนะคะ คุณแม่ทีละคนนะคะ คุณแม่ทีละคนนะคะเบาๆนะคะ
อาอ๋อยนี่
แม่หยิบ เชิญค่ะ คุณแม่คนถัดไปเลยค่ะ อ้าวถ่ายแล้ว
ขอบคุณพี่น้องครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ